รู้หน้าที่ขึ้นมาทานเลยไม่ต้องให้ถาม
และที่สำคัญ สองคนนี้มาด้วยมาดที่นิ่ง
แต่กดจุดเก่งมากเวลานวดแขนนี่หายปวดเลยนะคะ เดี๋ยวเราให้มาพูดสามคำข่มขวัญคู่ต่อสู้หน่อยดีกว่า
ขอข่มขวัญจริงๆไม่เอาสู้สู้สู้ไม่เอานะฮะ
พี่จ๋า หนูไม่เอาสู้สู้ครับ
เออ
โอเคครับมันคิดถูกไป
เอาแบบ ข่มผู้เข้าแข่งขันคู่ต่อสู้เลย
เอาให้พี่เบิร์ดน้ำตาไหลเลยอ่ะ
สามคำสามคำนึกไว้
เดี๋ยวนะคะพร้อมไหมคะ
ผมสู้ตายครับ ผมอีกแล้วผมสู้ตาย
ผม ผมสู้ตายครับ
อีกฝั่งหนึ่งคมนะฮะ
พี่เบิร์ด อย่าทำให้หนูเสียใจนะ
อย่าเอาเรื่อง
อย่าออมมือ
เออ
ได้อยู่
เดี๋ยวก่อนนะ คณะกรรมการครับเห็นผู้แข่งขันแล้วเป็นไงบ้าง
ตามความคิดผมน่าจะขาด
ขาดโอเค
ขาดนี่คือเส้นเอ็นใช่ไหมคะที่เวลางัดปุ๊บขาดใช่ไหมคะ
ชนะขาดครับ
อย่า อย่าเพิ่ง
ชนะค่ะ
อันนี้ จะเล่นอะไรอ่ะชะตาเราจะขาด
ล้อเล่นขำๆสามคำค่ะกรรมการขาให้กับผู้เข้าแข่งขันค่ะ
พร้อมแล้วครับวางต่อ
พร้อมนะคะ
พร้อมแล้วบอก
อ๋อพร้อมแล้วบอก
เงียบเลย
พี่วิทยาไม่ได้ขอ
รวบนิ้ว
ข้างล่างข้างล่างกรี๊ดนะจ๊ะปรบมือเชียร์นะคะ
รวบนิ้วไป รวบนิ้ว รวบมือ
ใครกรี๊ดใครส่งเสียงดัง
อย่างมุมนี้
ขอให้รวย
ใคร
ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
ไหนไหนแฟนคลับของพี่บุ๊คคะขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ
ถูก ขอลูกพร้อม
วู้ ยังไง โอ้ย
หนึ่งศูนย์
เออ
หนึ่งศูนย์
แฟนคลับยังไม่ได้ทำงานเลย
คือบางทีในรอบนี้เราอยากจะบิ้วอยากจะเชียร์ให้เต็มที่อยากจะกรี๊ดกรารให้เสียงดัง
เออ
แต่บางทีเขาก็ทำเร็วมากจริงๆนะคะจนเราไม่ไม่รู้จังหวะกรี๊ดเราจะกรี๊ดตรงไหน
เออ
จริงๆนะคะ
อันนี้แฟนคลับพี่บุ๊คอยู่ไหนฮะขอเสียงหน่อยครับ
พี่บุ๊คพี่บุ๊ค
พี่บุ๊ค
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ด
พี่เบิร์ด
วู้ เสื้อเขียวเชียร์พี่เบิร์ดใช่ไหม จองที่ตั้งแต่เช้าซื้อป๊อปคอร์นโรงหนังมานั่งกินด้วยนะรอดู
เออหรือใครอยากจะเห็นใครท้าชิงกับใคร นัดล้างตา
ได้นะจ๊ะ
ได้นะเออ
ผู้เข้าแข่งขันใครที่อยากต่อสู้กับพี่วิทยาบอกมาเดี๋ยวเราจะจัดให้
อ่ะด้านล่างมีใครอยากแบบว่าเออมาแบบสนุกสนาน
มีปะคะ มีปะคะ
กับพี่วิทยาด้านล่างออกกำลังกายเสร็จแล้ววัดเลยนะ
ไม่มีไม่มีไม่เป็นไร
มีไหมฮะ สนใจไหมพี่ได้นะ
จัดหนักให้ผมเนี่ยถาม
สนุกสนาน
พี่ว่าพี่เขาบอกว่าให้พี่วิทยาเขาเถอะ
ผมยังเนี่ย แบมือก่อนเขาพูดแบมือ แบมือ รวบนิ้ว รวบมือ
ท้าใครท้าได้
อย่างงุบอย่างงุบนะพูดอย่างงุบนะครับสตาร์ทที่มือตรง
อย่าท้าเราสองคน
ไม่พร้อมแบมือก่อน แบมือปล่อย รวบนิ้ว รวบนิ้ว
สุดท้ายจริงๆนะครับ
มือ คืออะไรถนัดไหมฝั่งขวาถนัดไหม
และนี่ครับคือโครงการ งัดข้อเต็มพลังสนับสนุนโดย CounterpainPlus ครับ
คือ กรรมการจะปล่อยตำแหน่งกลางโต๊ะนะครับจะไม่ให้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งได้เปรียบ ถ้าถนัดพยักหน้าบอกกรรมการโอเคถึงปล่อยนะ พร้อมร่วมมือ มุมนี้พร้อมทั้งคู่พร้อมเริ่ม
ยังไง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  เสียงมายังไงยังไงยังไง พี่ ยังไงพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดพี่บุ๊คพี่เบิร์ดพี่บุ๊คยังไง ยังไงพี่เบิร์ดพี่บุ๊คพี่เบิร์ดพี่บุ๊คกลับมาได้ไหม
โอ้ สองศูนย์เอกฉันท์ครับ
ขอเสียงอีกรอบค่ะพี่ พี่บุ๊คเมื่อกี้ทำเสียงไงนะ โอ้ย
เสียงให้มันดุดันหน่อย
CounterpainPlus จัดหน่อยค่ะ จัดทางนิดนึงค่ะ
จันแอม เออ
กล้ามเนื้อนี่เป็นห่อเลือดเลยนะคะ โชว์โชว์นิดนึงได้ไหมคะ ให้คนข้างล่างได้เห็นกัน บอกแล้วนะคะ มีเรื่องกับหนูมีได้ แต่อย่ามีเรื่องกับพี่เขาไม่รอด ดูกล้าม
ความบวก
อ่าแน่นอนครับถ้าเกิดว่ามีปัญหาในเรื่องของการ
สุดยอด
เจ็บนะฮะจากการออกกำลังกายคุณสามารถใช้ CounterPain Plus ได้นะครับ
ใช่ค่ะ สุดร้อนด้วยนะ
ถูกต้องเพราะว่าช่วยในเรื่องของการบรรเทาการเจ็บปวดนะครับไม่มีส่วนผสมของสเตียรอยด์นะครับ
ต้องมองลงก่อน ต้องมองลง
รอบเมื่อสักครู่นี้รอบที่พี่บุ๊กกับพี่เบิร์ดเล่นกันจะบอกว่าลุ้นมากๆนะคะ เพราะว่าไม่มีใครยอมใครตอนที่พี่พี่บุ๊กกำลังกดลงงัดขึ้นโอ้โหอีลุงตุงนางไปหมดเลยนะคะ เป็นจังหวะที่เราสามารถเชียร์และกรี๊ดได้หนูดีใจมากๆ
ว่าหนูได้ทำงานกันแล้ว
นะคะ
จะไปส่งกรรมการลง
ในรอบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมามอบเงินรางวัลสำหรับผู้ชนะ